สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ กี้ก็สวัสดีทุกคลิปเลยเหมือนกันนะ จริงๆแล้วไม่ต้องสวัสดีแล้วก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปตอนที่สองนะคะ เมื่อกี้ตอนที่เราเข้ามาที่วัดสามวิหารเนี่ยนะคะ กี้พาทุกคนไปยืนอยู่ตรงบริเวณแถวๆเอ่อ คลองบางคลองบางขวด ริมคลองบางขวด เราลงไปให้อาหารปลากันนะคะ แล้วเราก็พูดกันถึงเรื่องว่า ไอ้คลองที่มันผ่านหน้าวัดสามวิหารเนี่ย มันมาจากไหนแล้วมันผ่านไปไหนนะคะ แล้วมันมีความเชื่อมโยงกันกับแม่น้ำลพบุรียังไงนะคะ แต่ตอนนี้เราเข้ากันมาอยู่ในในส่วนของวิหารของพระนอน แต่กี้จะไม่พูดอะไรมากนะ เดี๋ยวเราค่อยออกไปคุยกันด้านนอก เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีคนเข้ามาไหว้พระอย่างเงี้ยจะได้ไม่เกะกะคนอื่นเขานะคะ กี้กำลังจะบอกว่าพระนอนที่วัดสามวิหารเนี่ยเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในสิบที่ ที่กี้เคยพาทุกคนไปกราบนมัสการตอนที่ลงมาทำเรื่องโบราณสถานใหม่ๆเลยนะคะ คือในอยุธยาเนี่ยมันจะมีพระนอนนะคะ พระไสยาสน์ที่เก่าแก่ในอยุธยาเนี่ยเยอะ ไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะในเกาะกรุงศรีอยุธยาเท่านั้น กี้ไม่แน่ใจว่ากี้จะไล่ถูกหรือเปล่านะ ตอนนั้นที่ไปเนี่ยมีทั้งหมดสิบที่นะคะ สิบที่ก็คือที่นี่คือหนึ่งวัดสามวิหาร สองวัดพนมยงค์ สามวัดพุทธไทยสวรรค์ สี่วัดใหญ่ชัยมงคล ห้าวัดโลกยสุธา หกวัดสตือ เจ็ดวัดไม้ลวกนะคะ ที่อำเภอท่าเรือนะ วัดสตือก็ที่อำเภอท่าเรือเหมือนกัน แปด วัดบางปะหมอที่ แถวแถวเสนาบางปันแถวแถวโซนนั้นนะคะแถวแถวบ้านกี้นั่นแหละนะคะบางปะหมอแปดแล้วใช่ไหม เก้า วัดเสนาทก็คือวัดเสนาสนาราม แล้วก็สิบ เดี๋ยวนะ สิบอ๋อวัดธรรมิกราชนะคะ พระนอนที่วัดสามวิหารเนี่ยคือหนึ่งในสิบที่กี้พาทุกคนมานมัสการแต่ว่า กี้กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธรูปหรือพระปางไสยาสน์ที่วัดสามวิหารแห่งเนี้ยนะคะเขาบอกว่าพระชวีเนี่ยก็คือเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ทำมาจากปูนเปลือกหอยนะคะเช่นเดียวกันกับที่หลวงพ่อขาวที่วัดแม่นางปลื้มที่เราไปกันมาเมื่อวาน เพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วนะถ้าเป็นถ้าเป็นสไตล์อย่างนั้นจริงเขาจะไม่ให้ปิดทองนะ นะคะเพราะว่าเขาจะต้องมีการทำองค์จำลองเหมือนที่วัดแม่นางปลื้มเมื่อวานนี้เห็นไหมคะทำองค์จำลองลงมาปิดเต็มเลยนะคะแต่อันนี้ก็อันนี้น่าจะมีการปิดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วถ้าเดิมๆ original เนี่ยถ้ากี้จำไม่ผิดนะเดี๋ยวต้องไปย้อนดูตอนที่มารอบรอบก่อนเนี่ย คือสีจะขาวมากเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราเปิดไฟ drop ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่วัด หน้าพระเมรุ ที่วัดหน้าพระเมรุจะมีหลวงพ่อขาวอยู่ทางด้านหลัง อุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธรูปพระพุทธนิมิตพิชิตมารโมรีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมเข้าไปวัดหน้าพระเมรุนะคะถ้าเกิดไปทางด้านด้านขวาเนี่ยจะเป็นวิหารน้อยที่ประดิษฐานพระคันธราชนะคะเป็นพระพุทธรูปที่เอ่อเป็นหินหินสีเขียวๆนะคะเป็นท่านั่งปฐมเทศนาส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยถ้าเราเดินตรงไปเนี่ยจะเป็นในส่วนของวิหารหลวงพ่อขาวนะคะ องค์ของท่านเนี่ยหรือพระชวีเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของปูนเปลือกหอยเหมือนกันสีขาวอร่ามเลยนะคะทุกคนองค์องค์เล็กๆนะคะองค์ไม่ใหญ่มากองค์เล็กกว่าหลวงพ่อขาวที่วัดแม่นางปลื้มนะคะแต่ว่าที่สามวิหารแห่งนี้นะคะพระนอนหรือว่าพระสายญาติที่เนี่ย จัดอันดับว่าเป็นแบบ ความใหญ่ยาวคือเอ่อเขาเรียกอะไรนะพุทธ ขนาดเนี่ยนะคะก็คือค่อนข้างจะใหญ่ เอ่อองค์นี้ใหญ่กว่า เดี๋ยวนะ วัดนี้น่าจะใหญ่กว่าวัดเสนาทนะ ถ้ากี้จำไม่ผิดนะนานแล้วนะเนี่ยจำไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่าตอนที่ไปทำเรื่องพระนอนเนี่ยนะคะก็จะสารวนอยู่กับเรื่องพระนอนแต่ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะ อีกไม่นานนะคะเดี๋ยวถ้ากี้ทำเกี่ยวกับเรื่องอยุธยาเสร็จนะคะทำเกี่ยวกับเรื่องการตามรอยแม่น้ำลพบุรี เส้นทาง เสด็จ ทางชลมารไปนมัสการรอยพระพุทธบาทของกษัตริย์อยุธยาที่พระราชดำเนินไปตามเส้นทางของแม่น้ำลพบุรีเนี่ยนะคะเดี๋ยวเสร็จตรงนั้นแล้วนะคะเราจะกลับมาทำเกี่ยวกับเรื่องพระนอนกันอีกพอดีกี้ไปได้ข้อมูลใหม่ๆมาอีกมากมายนะคะแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ยจริงๆแล้วพระพระนอนเนี่ยปางสายญาติเนี่ย ที่มาที่ไปมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เรารู้มาแค่แบบเบเบอย่างที่เรารู้มาเท่านั้นนะ มันมีอะไรที่น่าสนใจและมันมีความสวยงามและที่สำคัญอะแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยนะคะทุกคนมันมีพุทธศาสนาที่แตกต่างกันที่เราเห็นเห็นอย่างเงี้ยอันเนี้ยนอนแบบเนี้ยถือว่านอนปกติ นะคะแต่บางที่เนี่ยนอนแบบนอนหงายทุกคนเคยเจอไหมพระนอนนอนหงายไปเลยอย่างเงี้ยหรือพระนอนนอนแล้วแบบแขนอยู่อย่างนี้อะไรประมาณอย่างนี้คือตอนเนี้ยกี้กำลังศึกษาเรื่องพวกนี้อยู่อย่างจริงจังนะคะเพราะฉะนั้น ก็ ขอให้ได้มีโอกาสนะคะดูแลตัวเองให้แข็งแรงสุขภาพดีนะคะจะได้พาทุกคนไป นมัสการนะคะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะโอเคเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันค่ะทุกคนอันนี้คือหลวงพ่อขาวจริงๆก็เรียกว่าหลวงพ่อขาวก็ได้นะคะเป็นพระนอนที่อยู่ที่วัดสามวิหารของเราเนี่ยนะคะที่อยุธยา แล้วกี้อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคนที่มาอยุธยานะคะ มาวัดนี้กันเยอะๆนะคะกี้มีความรู้สึกว่าวัดนี้คนมาน้อยเกินไปไหมอะนะคะจริงๆแล้ววัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะคะเป็นวัดที่มีความสำคัญในพระราชพงศาวดาร เคยเป็นที่ที่พระเจ้าตากสินท่านเคยมาบวชเรียนตอนเด็กๆด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยคือถ้าวัดเนี่ยมีคนเข้ามามากๆเข้ามาทำบุญเข้ามาอะไรกันเยอะๆวัดก็จะได้แบบสามารถที่จะบูรณะทำให้มันสวยงามยิ่งยิ่งขึ้นไปเสียดายนะคะเพราะว่าพุทธรูปที่เนี่ยเก่าแก่มากอย่างที่กี้บอกนะคะว่าเป็นหนึ่งในสิบของพระพุทธรูปในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีความเก่าแก่มากเลยทีเดียว เนาะ ใครมาอยุธยาก็มาวัดสามวิหารกันนะคะทุกคนมันมาไม่ไกลหรอกเลยวัดแม่นางปลื้มมานะคะสมมติออกมาจากวัดแม่นางปลื้มใช่ไหมหลายคนที่มาวัดแม่นางปลื้มเนี่ยเมื่อวานกี้ไปคนเยอะมากวัดแม่นางปลื้มนะคะคุณเลยมาอีกนิดนึงนะคะข้ามสะพานปูนมาแล้วเลี้ยวซ้ายเนี่ยวัดสามวิหาร เดี๋ยวกี้จะพาออกไปดูเจดีย์นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือจะมาดูเจดีย์นะคะมีความสนใจมากเพราะว่ากี้มีความรู้สึกว่าเจดีย์ที่วัดเนี้ยนะคะมันมีความคล้ายคลึงกับที่วัดธรรมิกราชเออไม่ใช่ ที่วัดแม่นางปลื้มที่เราไปมาเมื่อวานมากเดี๋ยวเอาไปดูกัน ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนค่ะทุกคนในส่วนของวัดสามวิหารนะคะเราไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อันนี้คือพระนอนนะคะที่วัดสามวิหารของเรา จริงๆถ้าเกิดเราเปิดไฟข้างบนจริงๆเราก็ต้องเปิดไฟข้างบนอ่ะคล้ายๆเหมือนที่วัดธรรมิกราชทุกคนเห็นไหมคือเวลาเปิดไฟแบบจัดๆอ่ะ คือพระพักก็จะแจ่มใสอะไรเงี้ยเพราะว่ากี้จำได้ว่ารอบก่อนที่มาเนี่ยพระพักจะขาวเลยเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเปิดไฟน้อยไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อใช่ตรงนั้นมันจะต้องมีไฟอีกดวงหนึ่งอ่ากี้ก็ว่าอยู่เพราะว่าพระพุทธรูปที่นี่เป็นสีขาวแน่นอนนะคะไม่ผิด <laughs> อ่าโอเคค่ะทุกคนไปละ เดี๋ยวไว้เจอกันด้านนอกที่เจดีย์ค่ะไปค่ะ